ปัญหาของรถวิ่งช้า อืด เร่งแซงคันข้างหน้าไม่ได้เลย ทั้งๆที่ล้างชุดข้างมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้ มันเกิดจากอะไร ทำไมปัญหาไม่จบสักที คลิปนี้ผมจะพามาแก้ไขครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆและรับชมก่อนใคร นี่คือคลิปแยกจากคลิปก่อนหน้านี้ครับ นั่นคือคลิปล้างชุดข้าง ก่อนที่จะแก้ปัญหาให้ดูเข็มไมล์ของรถเราก่อนครับ เราล้างชุดข้างล่าสุดเมื่อเข็มไมล์อยู่เลขที่เท่าไหร่ โดยปกติแล้วการล้างชุดข้างหรือการตรวจเช็คนั้นจะต้องตรวจเช็คทุก 10,000 กิโลจนถึง 12,000 กิโลเมตร ถ้ารถใช้งานหนักวิ่งงานทั้งวัน อาจจะตรวจเช็คก่อนกำหนดก็ได้ครับ อีกข้อที่เราอย่าลืมนั่นคือสายพานรถจะต้องเปลี่ยนใหม่ทุก 18,000 กิโลจนถึง 20,000 กิโลเมตร ถึงเราจะไม่เจอปัญหาแตกลาย ฉีกขาดเหมือนกับในคลิปนี้ เราก็ควรจะเปลี่ยนครับ เนื่องจากครบกำหนดก็ควรจะเปลี่ยน ไม่ควรฝืนใช้ เอาเป็นว่าทุกอย่างมีอายุการใช้งานครับ อย่างสายพานรถคันนี้สภาพก็ปกติดี ไม่มีปัญหาใดๆ สามารถใช้งานได้ แต่สิ่งที่สัมผัสได้เมื่อซื้อสายพานตัวใหม่มาเปรียบเทียบ สายพานตัวเดิมนั้นเราจะรู้เลยว่ามันยืดกว่าปกติมาก เนี่ยแหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้รถของเราอืดวิ่งช้า และเร่งแซงคันข้างหน้าไม่ได้ เมื่อรู้ปัญหาแล้วไปถอดชุดข้างกันครับ เพื่อเปลี่ยนสายพานกัน
ผสมเลยนะ
เมื่อถอดชุดชามหน้าเสร็จแล้ว ให้เราปลดสายพานออกได้เลยครับ นี่คือสายพานตัวเก่าที่ใช้งานมานานมากกว่า 20,000 กิโลเมตร ส่วนตัวนี้คือสายพานใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมา สำหรับ Grandfilano นั้น ปีเก่ากับปีใหม่ รหัสสายพานจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวลิงก์สินค้าผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ คุณผู้ชมจะได้หาง่ายๆ และไม่สับสน วิธีในการใส่สายพาน ให้เราหันลูกศรไปทางซ้ายมือครับ หรือหันไปทางหน้ารถนั่นเอง จากนั้นก็นำไปใส่โดยการบีบลงให้ได้มากที่สุด สายพานนั้นจะได้ยืดได้เพื่อไปเกี่ยวไว้ที่ด้านหน้า ต่อมาก็นำไปเกี่ยวไว้ที่ด้านหน้า แล้วก็ตามด้วยใส่ชามเข้าที่เดิมและขันน็อต เสร็จแล้วครับ มาทดสอบกันเลย รถใช้งานได้ปกติ ต่อมาประกอบชุดข้างให้แล้วเสร็จเพื่อให้รถพร้อมใช้งาน เสร็จแล้วล่ะครับ เพียงเท่านี้รถอืด รถวิ่งแซงไม่ได้สำหรับผมก็ไม่เจอแล้วครับ นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ผมพบเจอมา จึงทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่รับชมกันนะครับ และสุดท้ายรับชมกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปใหม่ๆและรับชมกันใคร เพิ่มเติมครับ ใครที่มีรถ Grandfilano และเจอปัญหาสารพัดแบบนี้ อยากจะแก้ปัญหาเอง ซ่อมเอง หรืออยากจะรู้อาการแต่ละประเภทนั้นเป็นอย่างไร แนะนำให้คุณผู้ชมเข้าไปที่หน้าช่องเลยครับ เลือก playlist ที่ชื่อว่า grandfilano ใน playlist นี้ผมได้รวบรวมปัญหาทั้งหมดไว้แล้ว รวมถึงวิธีในการซ่อม หรือจะเป็นรถ Honda Click ADV 160 ก็มีเช่นเดียวกันครับ หรือจะเป็นโหมด playlist ที่ชื่อว่า Moto and Service ส่วนนี้ก็จะรวบรวมทุกคลิปที่เกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์ไว้หมดเลยครับ กดติดตามกันไว้เลยครับ ยังมีคลิปดีๆอีกเยอะที่รออยู่ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ